เจ็ดคน เราถามว่านั่งดูอะไร นั่งดูยามอ่ะ ฮะ จะดูยามทำงานไง ไม่เห็นไง ถามแปลกๆ เดี๋ยวไปดูหนังมึงก็ไปกด ชื่อหนังอะไรมึงก็กดดูอ่ะ โอ้ ถ้าเม้นไม่ดีนะ ถ้าเม้นไม่ดีอะเก็บปากไว้กินข้าวอ่ะ จะได้กินข้าวทั้งรูขี้อ่ะ โอ้เห็นเขาเม้นก็อยากจะเม้นด้วย ปากไม่ค่อยดีพวกเนี้ย มันเกิดจากท่อประปาหรือเปล่า มันเกิดจากท่อประปาหรือว่าเกิด จาก อะไรสักที่เนี่ย บ่อบำบัดน้ำเสียหรือเปล่า ปากไม่ค่อยดีจะเม้นอะไรโหเม้นในเชิงที่ว่า สังสรรค์หน่อย ก็นั่งดูยามทำงานไง ไม่เห็นยามทำงานไง ตัวเองไม่เคยเป็นยามเหรอ รวยเนี่ย ตัวเองรวยไม่ได้เป็นยามจะบอกให้นะ ประเทศนี้ถ้าไม่มียามนะ ขณะมียามเนี่ย ยามห้าแสนกว่าคนเนี่ย โจรมันยังเต็มบ้านเต็มเมืองเลยอ่ะ เออ ถ้าไม่มียามอ่ะ อะไรจะเกิดขึ้น ตำรวจเอาไม่อยู่หรอก ตำรวจมีแค่สองแสนกว่าคนเนี่ย วันนี้มันฆ่ากันเองอ่ะ ดูข่าวดิ ถ้าไม่มียามคอนโดไหนก็มีขโมยเต็มเลย ขนาดมียามเนี่ย เฝ้านะ ขโมยเมียขโมยเลยอ่ะ เออ คนเม้นเนี่ยโหเม้น เก็บปากไว้กินข้าวอะ เม้นแต่ละอย่างอะ ก็เม้นแต่ละอย่างว่าเก็บปากไว้กินข้าวดีกว่า เดี๋ยวไม่มีปากกินข้าวจะกินข้าวทางไหน กินข้าวทางรูจมูกไหม รูจมูกกินข้าวได้ไหมวะ หรือว่าต่อท่อเข้ากระเพาะเลย ต่อท่อเข้ากระเพาะ ไม่ต้องเคี้ยวไง ต้องกินแบกอาหารเหลวอ่ะ จริงๆก็ดีนะ เราจะได้ไม่ต้องเคี้ยวไง ไปสับสับสับให้มันเหลวแล้วก็ส่งไปที่กระเพาะเลยไง กระเพาะก็ทำงานไปเลยไง มันแบบว่าเขาเรียกว่า เป็นการลัดขั้นตอน ลัดขั้นตอน ลัดขั้นตอนจาก ลัดขั้นตอนจากกระเพาะ เอ้ยจากท่อไปหากระเพาะเลยอ่ะ ใช่ไหม ไม่ต้องเคี้ยวไม่ต้องได้รสชาติว่าอาหารนี้อร่อยไม่อร่อยคือส่งไปแล้วก็ เย็นชีพเลย กระเพาะก็ทำงานทำงานส่งไปเป็นเลือดเลือดดำเลือดแดงอะไรก็ว่าไป มีปากไว้กินข้าวไม่อยากมี ไปกินปากเอ้กินข้าวทางรูจมูกอ่ะ ข้าวไปไหนแล้วเด็กเมื่อกี้ มาแปลกๆมาสไตล์ไหนไม่รู้ ขนาดกันแล้วเนี่ยเด็กยังเด็กมันหลุดมาได้ไงวะเนี่ย เด็กมันใส่อายุเกินหรือเปล่า?